شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ เราพูดคุยกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตาย และในช่วงนี้ก็กำลังคุยกับพี่น้อง ถึงเรื่องราวของสวรรค์ ซึ่งคุยกับพี่น้องต่อเนื่องมาแล้วนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดถึงสภาพของสวรรค์เนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งใครเข้าสวรรค์ ไม่มีอีกแล้วนะครับที่จะมาถ่ายอุจจาระปัสสาวะขากเสลดถมน้ำลายหรือมีกลิ่นตัว คนที่เข้าสวรรค์ไปแล้วนะครับได้รับแต่ความสุข บุคคลที่ได้เข้าสวรรค์เป็นคนแรกเป็นใคร และก็บรรดาผู้ศรัทธา จำนวนหนึ่งมากทีเดียวนะ 70,000 คนที่จะได้เข้าสวรรค์โดยที่อัลลอฮ์ ไม่สอบสวนใดๆทั้งสิ้น อันนี้มาจากกลุ่มชนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดา ผู้ที่เป็นคนยากคนจนนะครับ คนยากคนจนที่จะได้เข้าสวรรค์นั้น ได้เข้าสวรรค์ง่ายกว่าเร็วกว่าคนร่ำคนรวยถึง500 ปี อันนี้ก็มีหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนสุดท้ายที่จะได้เข้าสวรรค์ เรื่องราวตรงนี้เราก็พูดคุยกันไปแล้ว บุคคลที่จะได้เข้าสวรรค์หรือ ได้เข้าสวรรค์ไปแล้ว นะครับก่อนที่จะถึงวันกิยามะห์ แสดงว่าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นเรื่องที่ มีอยู่แล้วนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสวรรค์สร้างนรกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็สวรรค์นั้นแน่นอนอย่างยิ่ง ใครที่ได้เข้าไปในนั้น ความสุขสมความรื่นรมความปลื้มปิติ ความสุขอย่างที่สุด ไม่มีวันหมด ไม่มีวันสิ้นสุด ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้หลายหะดีษทีเดียว สวรรค์นั้นท่านนบีบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ไม่มีอะไรเหมือน ไม่มีสิ่งใดเหมือนสวรรค์ สวรรค์นั้นอยู่เกินนะครับเลยไปจากมโนภาพของมนุษย์ นะครับวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้นะครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบอกถึงเรื่องของประตูสวรรค์ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวพี่น้องได้ฟัง จากสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ พี่น้องก็จะเกิด ความเข้าใจนะครับว่าสวรรค์นั้นใหญ่โตขนาดไหน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะคุยเรื่องระดับชั้นของสวนสวรรค์ ว่าระดับชั้นของสวนสวรรค์นั้น มันแต่ละชั้นเนี่ยมันห่างไกลกันขนาดไหน แล้วระดับชั้นของสวนสวรรค์เนี่ยมีกี่ชั้นกันแน่ นี่คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาดูเรื่องประตูของสวรรค์ก่อน เราได้รับรู้มาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับว่า สวรรค์นั้นมีทั้งหมด8ประตู นรกมีทั้งหมด7ประตู ช่วงนี้เราคุยเรื่องสวรรค์ก่อน ซึ่งเป็นช่วงหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของประตูสวรรค์ก็มีหะดีษบทหนึ่ง ที่ บันทึกโดยท่านอิหม่าม Bukhari และก็อิหม่ามมุสลิม อันซะฮลิบนิซะอดิน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล ฟิลญันนะติ ซะมานิยะตุอับวาบิน บาบุนมินฮายุซัมมาอัรรยาน ลายัดคุลุฮูอิลลัสซาอิมูน ฟะอิซาดะคลูอุกลิกะฟะลัมยัดคุลฆอยรุฮุม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่า ในสวนสวรรค์นั้นมีทั้งหมด8ประตูด้วยกัน8ประตูพี่น้อง อาจจะอยู่ทางด้าน นะครับด้านเหนือด้านใต้ นะครับอย่างละ2ประตู2ประตู แล้วก็อยู่ทิศตะวันออกทิศตะวันตกอีกอย่างละ2ประตู2ประตู ก็เป็นเรื่องที่ มีรายงานหะดีษนะครับว่าประตูสวรรค์ทั้งหมดมี8ประตู แต่ว่าดูทางด้านเหนือกี่ประตูทางด้านใต้กี่ประตูเนี่ยอันนี้เป็นทัศนะของอุลามะทั้งสิ้น วัลลอฮุอาลัม เราไม่รู้ว่าอยู่ทางไหนหรืออาจจะอยู่ด้านเดียวกันเลยก็ได้8ประตู วัลลอฮุอาลัม แต่ว่าในสวนสวรรค์ที่บอกว่ามีทั้งหมด8ประตูนั้นเนี่ย มีประตูอยู่บานหนึ่ง มีชื่อเรียกด้วยพี่น้อง ชื่อว่าอัรรยาน นะครับ แปลว่าการไหลริน รอยแปลว่าสายน้ำที่ไหลริน ประตูสวรรค์ประตูนี้เนี่ยนะอัลลอฮ์กำหนดเฉพาะคนที่ถือศีลอดด้วยความขมักเขม้น เอาใจใส่ต่อการถือศีลอด ถือศีลอดทั้งฟัรดูและสุนนะห์ด้วยความสนใจด้วยความระมัดระวังตัว เวลาว่างๆนอกเหนือจากเดือนรอมฎอน ถือศีลอดสุนนัตมากเหลือเกิน คนเหล่านี้นะที่เอาใจใส่ที่ขมักเขม้น ต่อการถือศีลอดนั้น ได้เข้าสวรรค์ทางประตูอัรรอยยาน นะครับ ฟะอิดาดะคอลูอุกลิกอ เมื่อ คนที่ถือศีลอด ได้เข้าประตูสวรรค์ทางประตูอัรรอยยานนี้แล้วประตูนั้นก็จะถูกปิด ฟะลัมยะดะคุลฆอยรุฮุมไม่มีใครอีกแล้วที่จะได้เข้าสวรรค์ทางประตูนี้อีก แปลว่าประตูสวรรค์บานหนึ่ง เจาะจงเฉพาะเลยสำหรับคนที่ขมักเขม้นต่อการถือศีลอด ทั้งฟารดูก็ถือศีลอดครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ถือศีลอดที่เป็นสุนัตก็ถือแบบมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์วันพฤหัส หรืออายามุลเบต วันที่13 14 15ของเดือนอาหรับ หรือ การถือศีลอดวันเว้นวันวันเว้นวันก็มีหลักฐานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน หรือการถือศีลอดที่อยู่ในวาระต่างๆที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ คนเหล่านี้ ขมักเขม้นเหลือเกินกับการถือศีลอด นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฟัรดูและสุนัต วันกิยามะห์อัลฮัมดุลิลลาห์ ถูกเรียกเข้าสวรรค์ทางประตูนี้ที่ชื่ออัรรอยยานนะครับ ดูต่อหะดีษของท่านนบีมีอีกนะครับ 2-3 บทที่จะอ่านให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับเรื่องของประตูสวรรค์ อันอบีฮุรอยเราะตะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ ลิลญันนะตีซะมานียะตุอับวาบิน สำหรับสวรรค์นั้นมีทั้งหมด8ประตู ฟะมันกานะมินอะฮลิศศอลาห์ ดุอียามินบาบิศศอลาห์ ใครก็ตามแต่ที่เอาใจใส่ต่อการละหมาดครบสมบูรณ์ทั้งฟัรดูและก็สุนัต แปลว่าละหมาดสุนัตมากเหลือเกิน คนเหล่านี้เขาเรียกว่าอะฮลุสศอลาห์ ชาวละหมาด คนที่เรียกว่าชาวละหมาดนี่นะพี่น้อง เขาจะได้เข้าสวรรค์มินบาบิสศอลา เข้าสวรรค์ทางประตูอัสศอลา ประตูการละหมาด เมื่อสักครู่นี้ได้รับรู้ไปแล้ว คนถือศีลอดมากๆขมักเขม้นกับการถือศีลอดมากเหลือเกิน อัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ทางประตูอัรรอยาน อ้าวมาคนที่ละหมาดเยอะๆสนใจสมัครเขม้นเอาใจใส่เหลือเกินกับการละหมาดทั้งฟัรดูและกสุนัต ละหมาดเยอะจริงๆเราเรียกคนเหล่านี้ว่าชาวละหมาด ชาวละหมาดนี้จะเข้าสวรรค์ทางประตูไหนครับ ประตูสวรรค์ประตูหนึ่งที่ชื่ออัสซอลา ประตูการละหมาด นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับพวกเรานะ วะมันกานะมินอะฮลิศศอดะกะฮ์ ดูอียามินบาบิศศอดะกะฮ์ และผู้ใดก็ตามแต่ ที่ จ่ายซอดะกอฮ์เยอะ ทำบุญเยอะจ่ายซอดะกอฮ์เยอะ สนใจกับคนยากคนจนเยอะ <coughs> แล้วก็ พยายามนะครับที่จะเอาใจใส่ต่อคนเดือดร้อน ใครประสบภัยพิบัติฉันช่วย ใครตกทุกข์เดือดร้อนมาฉันช่วยเหลือ เด็กกำพร้าฉันก็ช่วยแบบนี้นะเขาเรียกว่าอะห์ลุสซอดะกอฮ์ ชาวซอดะกอฮ์ ชาวซอดะกอฮ์นี่หมายถึงคนที่จ่ายซอดะกอฮ์มากเหลือเกิน ดูอียามินบาบิสซอดะกอฮ์ พอเวลาไปถึงประตูสวรรค์แล้วจะมีเสียงเรียกให้คนคนนี้นะ เข้าสวรรค์ทางประตูอัสซอดะกอฮ์ พี่น้อง มีหลายประตูนะ ประตูอัรรอยานสำหรับคนถือศีลอด ประตูอัสซอลาสำหรับคนละหมาด ประตูซอดะกอฮ์สำหรับคนที่จ่ายซอดะกอฮ์มากเหลือเกิน นะครับ คือหมายถึงว่าใครสนใจแต่ว่าทุกอย่างต้องทำเหมือนกันนะ ถือศีลอดต้องทำหรือเปล่าทำ ละหมาดฟัรดูทำ ซะกาตประจำปีทำ แต่ถ้าหากว่าสนใจ คือขมักเขม้นกับเรื่องนั้นๆเนี่ยเป็นพิเศษ เช่นฉันอาจจะไม่ค่อยชอบการถือศีลอดเท่าไหร่คือไม่ถนัดนะ ก็ถือศีลอดทั้งฟัรดูแล้วก็สุนัตบ้างแต่ว่าฉันชอบละหมาด คนคนนี้ว่างมาเป็นการอาบน้ำละหมาดแล้วก็มาละหมาด ซุนนะตุลวุดุ นะครับยามค่ำคืนนอนไม่หลับลุกขึ้นละหมาดทุกคืนละหมาดตะฮัจญุด คนเหล่านี้เขาเรียกว่าชาวละหมาด ก็ถนัดมากกว่าเพราะคนเราเนี่ยถนัดไม่เหมือนกัน ก็ ถือศีลอดก็มีแต่ละหมาดเนี่ยฉันเอามากเหลือเกิน ฉันปฏิบัติมากเหลือเกินไปในวันอาคิเราะห์ถูกเรียกเข้าสวรรค์ทางประตูอัสซอลา การจ่ายซอดาเกาะห์ก็เช่นเดียวกันฉันอาจจะไม่ถนัด ในเรื่องถือศีลอดก็ทำฟัรดูแล้วก็สุนัตบ้าง การละหมาดก็ทำทั้งฟัรดูแล้วก็สุนัตบ้าง ส่วนฉันเนี่ยชอบจริงๆเห็นใครเดือดร้อนมาไม่ได้ ฉันช่วยเหลือทุกคนไป เกิดภัยพิบัติไฟไหม้ <coughs> เกิดน้ำท่วม คนที่ถูกน้ำท่วมเดือดร้อน เกิดอะไรอะไรที่เป็นภัยพิบัติ ฉันสงสารเขาเหลือเกิน ฉันจึงเจียดทรัพย์ของฉันที่มีอยู่บริจาคให้แก่คนที่เดือดร้อนฉันถนัดทำในทางนี้อ้าววันกิยามะห์ ถูกเรียกทางประตูอัสซอดะกอฮ์ ประตูอะไรนะ ประตูการบริจาค นะครับ วะมันกานะมินอาลินจิฮาด ดูอียะมินบาบิลจิฮาด ใครก็ตาม ที่ ทำการต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จิฮาดนี้ไม่ได้หมายความว่า ถูกกำหนดเฉพาะการทำสงครามในสนามรบเพื่อปกป้องศาสนาเท่านั้นไม่ใช่ จิฮาดนี้แปลโดยรวมก็คือการต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์ เอาต่อสู้กำจัดความชั่วออกไปจากสังคม ต่อสู้กับนัฟซู ความใฝ่ต่ำของตัวเอง ก็ใช่ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นดำรงมั่นอยู่กับความดีก็ใช่ เอาใครต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์ คนคนนี้ พอเวลาถึงวันอาคิเราะห์ถูกเรียกเข้าสวรรค์ทางประตูอัลจิฮาด อัลจิฮาดนะครับ พอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายสิ่งต่างๆเหล่านี้เรื่อยมา ประตูถือศีลอดก็มี ประตูละหมาดก็มีประตูซอดกอฮ์ประตูจิฮาด นะครับ ท่านนบีไม่ได้บอกครบทั้ง8ประตูนะครับว่ามีประตูอะไรบ้างเพียงคร่าวๆที่ท่านนบีบอกอย่างนี้ ฟะกอละอบูบักร ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก็เลยกล่าวถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า วัลลอฮิมาอะลาอะฮัดินมินดะรัร ดุอียะมินอัยฮาดุอียะ ฟะฮัลยุดอามินฮากุลลุฮาอะฮัดุนยารอซูลุลลอฮ์ กอละนะอัมวะอัรจูอันตะกูนะมินฮุม ท่านอบูบักรก็กล่าวถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่า ฉันขอสาบานด้วยนามของอัลลอฮ์ จะมีใครสักคนหนึ่งไหม ที่ถูกเรียกเข้าสวรรค์จากทุกประตูเลยเนี่ยมีไหม เพราะว่าอบูบักรก็คงจะ นั่งคิดนะฉันก็จ่ายซอดาเกาะห์มากเหลือเกิน ฉันก็ละหมาดทั้งฟัรดูและละหมาดซุนนะห์มากเหลือเกิน ฉันก็ถือศีลอด นะครับถือศีลอดนี่ทั้งฟัรดูและก็สุนัตถือศีลอดมากเหลือเกินและฉันก็ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ด้วย ท่านอบูบักรก็เลยสงสัย เอ๊ะแล้วจะมีใครสักคนหนึ่งไหม ที่ถูกเรียกเข้าสวรรค์จากทุกประตูเลยเนี่ยมีไหมสักคนหนึ่ง กอละนะอัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่าใช่แล้วอบูบักรมีสิ คนที่จะต้อง คนที่ได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์ถูกเรียกร้องเข้าสู่ประตูสวรรค์ทุกบานเลยนะ วะอารยูอันตะกูนะมินฮุม ท่านนบีก็เลยบอกว่าฉันก็ปรารถนาฉันคิดว่าท่านนั่นแหละ เป็นคนคนหนึ่งจากกลุ่มของพวกนั้น พวกนั้นก็คือพวกที่ถูกเรียกเข้าสู่สวรรค์ถูกเชิญเข้าสู่สวรรค์จากทุกประตูเลย แล้วเขาจะเข้าประตูสวรรค์ทางประตูใดก็ได้ที่เขาปรารถนา อัลลอฮุอักบัร ท่านอบูบักรก็แน่นอนอย่างยิ่ง ท่านเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าอะฮัดุลมุบัชชิรีนบิลญันนะห์ เป็นคนหนึ่งที่ได้รับแจ้งข่าวดีว่าได้เข้าสวรรค์ เท่าที่จำได้นะคืออบูบักร อุมัรอุสมานอาลี อบูอุบัยดะห์ ตอลฮาอิบนุอุบัยดิลละห์ นะครับ หลายคนนะครับเป็นสิบสิบคนที่ท่านนบีบอกว่าคนคนนี้ได้รับแจ้งข่าวดีว่าเป็นชาวสวรรค์ ท่านบิลาลอิบนุรอบาห์ด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับบิลาลก็เป็นคนคนหนึ่งที่ ถูกแจ้งข่าวดีว่าได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ในสวรรค์เนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่นะสรุปมี8ประตู ประตูแต่ละประตูเนี่ยมีชื่อหมดเลย นะครับตามที่ได้อ่านหะดีษให้ฟังตรงนี้ อ้าวดูต่อ ประตูสวรรค์ กว้างไหมกว้างขนาดไหนความใหญ่โตของประตูสวรรค์เป็นอย่างไร ก็มีหะดีษหลายบททีเดียวผมอ่านให้พี่น้องฟังสักบทหนึ่งพอ เพราะว่าเนื้อหาของหะดีษต่างๆนั้นคล้ายกัน อันมุอาวิยะห์อิบนิซุฟยานรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล อินนะมาบัยนะอัลมิสราอัยนิฟิลญันนะห์ มาซีเราะตะอัรบะอีนะซะนะห์ วะลายะติยันนะอะลัยฮิยามุนวะอินนะฮูละกะซีซุน มาชาอัลลอฮ์ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ แท้จริง ระหว่าง ขอบประตูด้านหนึ่ง นะครับของสวรรค์นะไปถึงอีกขอบประตูอีกด้านหนึ่ง นี่หมายถึงประตูเดียวนะขอบประตูด้านหนึ่งไปถึงขอบประตูอีกด้านหนึ่งของสวรรค์นั้น มีความกว้าง เท่ากับระยะการเดินทางถึง40ปี พวกเรานี่แหละ เดินเท้าถึง40ปี บางริวายะห์บอกว่าขี่ม้าเนี่ยวิ่งตั้งแต่ขอบประตูด้านหนึ่ง ไปถึงขอบประตูของสวรรค์อีกด้านหนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลา40ปี อัรบาอีนะซะนะ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด และจะมีอยู่วันหนึ่ง ประตูสวรรค์ทุกบานเลยจะเต็มแน่นไปด้วยผู้คน อัลลอฮ์แสดงว่าคนที่เข้าไปในสวรรค์นั้นก็ไม่ใช่น้อยนะมีอยู่วันเดียววันเดียวไม่ใช่ทุกวัน แต่ละวันก็จะมีเสียงเรียก ใครที่ขมักเขม้นอยู่กับการละหมาดเยอะๆ ถูกอัญเชิญถูกเรียกถูกเชิญเข้าสู่สวรรค์ทางประตูละหมาด ใครถือศีลอดมากๆถูกเรียกถูกเชิญเข้าสู่ประตูสวรรค์ทางประตูอัรรอยาน ใครที่จ่ายซอดาเกาะห์มากๆเป็นอย่างไรรู้ไปแล้วใครที่ญิฮาดต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกเรียกเข้าสู่ประตูใดพี่น้องรู้แล้ว อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับแล้วก็ประตูสวรรค์ถามว่ากว้างไหม อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดพี่น้อง ประตูสวรรค์นั้นกว้างจริงๆ เดินจากขอบประตูหนึ่ง ไปถึงขอบประตูอีกด้านหนึ่ง ใช้ระยะเวลาถึง40ปีพี่น้องอัลลอฮ์เดินปีหนึ่งเนี่ยมันไกลขนาดไหนแต่เนี่ย นะมาซีรตะอัรบาอีนะซะนะเดินถึง40ปี นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เอาละมาถึงประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้เรียนไปแล้วเรื่องประตูสวรรค์เป็นยังไง ให้พี่น้องได้รับรู้เอาไว้เพราะว่าสวรรค์เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาที่ดี จะต้องไปพบเจอ นะครับเป็นห่วงเวลาที่ผู้ศรัทธาจะได้รับความสุขมากที่สุดก็คือได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายนะครับ ระดับชั้นในสวนสวรรค์ ระดับชั้นในสวนสวรรค์เป็นอย่างไร ท่านพี่น้องครับ มีหะดีษนะครับ หลายบททีเดียวที่เกี่ยวข้องกับระดับชั้นต่างๆของสวนสวรรค์ เดี๋ยวผมเอาหลักฐานจากหะดีษมาอ่านให้พี่น้องฟังสักบทหนึ่ง นะ แล้วหลังจากนั้นก็จะนำเอาข้อสรุปจากที่บรรดาอุลามะได้สรุปจากหะดีษต่างๆเนี่ย มาเล่าให้พี่น้องฟังว่าระดับชั้นของสวนสวรรค์เนี่ยเป็นอย่างไร อันอบีฮุรอยเราะตะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนะฟิลญันนะฮ์มิอะตุดะรอญะฮ์ อะอัดดะฮัลลอฮุลิลมุญาฮิดีนฟีซะบีลิลลาห์ บัยนะอัดดะรอญะตัยนิกะมาบัยนัสสมาอีวัลอัรฎ์ นะเอาตรงนี้ก่อน ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงในสวนสวรรค์ มีทั้งหมด100ชั้น ที่อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้ให้แก่ คนที่ญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ พวกมุญาฮิดีนทั้งหลาย เหล่าผู้ที่ต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอยู่ในสวนสวรรค์อยู่แถบหนึ่งมีทั้งหมด100ชั้น อันนี้แค่สวนย่อมๆสวนเดียวนะ เฉพาะคนที่ญิฮาดเนี่ยมีทั้งหมด100ชั้น อันนี้ด้านเดียวของสวนสวรรค์นะครับ ไม่ใช่สวรรค์ทั้งหมดนะ ด้านเดียวของสวนสวรรค์นี่ที่อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้ให้แก่ชาวมุญาฮิดีนทั้งหลาย คนที่ญิฮาด ต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์ เหมือนดังที่บรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่พูดในรายการทีวีต่างๆของมุสลิมนี่แหละ ต่อสู้ อดหลับอดนอน ค้นคว้าตำรับตำรา พยายามที่จะสร้างความเข้าใจให้แก่พี่น้องได้รับรู้เรื่องราวของศาสนาตรงนี้ก็ถือว่าญิฮาดเช่นเดียวกัน พี่น้องก็ญิฮาดนะ บางทีก็อดตลับขับตำนอนนั่งเรียนนั่งศึกษา บัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็พยายามที่จะนำเอาสิ่งที่ตนเองรู้สิ่งที่ตนเองได้เข้าใจไปสู่การปฏิบัตินี่ก็เรียกว่าญิฮาดเหมือนกัน พยายามที่จะรวมตัวกัน ปราบปรามความชั่วออกไปจากสังคมนี่ก็เรียกว่าญิฮาด และญิฮาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือการสู้รบกับเหล่าศัตรูที่มาทำลายล้างมุสลิม ที่ต้องการมาทำลายล้างอิสลาม นั่นแหละก็คือญิฮาดแต่ว่าเป็นญิฮาดที่อยู่ในระดับเหนือสุด คนญิฮาดนี่นะพี่น้อง ในสวรรค์จะมีห้วงหนึ่ง ของสวนสวรรค์ มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ100ชั้น100ชั้น ซึ่ง แต่ละชั้นนี่นะ ระหว่างสองชั้นเนี่ยชั้นที่1ไปถึงชั้นที่2เนี่ยนะ มีความห่างกันเนี่ย มีความห่างกันระหว่างชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดิน ชั้นฟ้าของดุนยาเนี่ยแล้วก็แผ่นดินโอ้โหพี่น้อง มันจะ กว้างไกลขนาดไหน เราไม่รู้ระยะทางตั้งแต่ชั้นฟ้าแล้วก็ลงมาถึงแผ่นดินเนี่ยว่ามันจะมีระยะทางเท่าไหร่ แต่ในห้วงหนึ่งของสวนสวรรค์อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้ให้แก่บรรดาคนญิฮาดทั้งหลายคนต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย เตรียมเอาไว้ทั้งหมด100ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยห่างไกลกันเหมือนกับชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดินที่ห่างไกลกัน วะฟีริวายะติน มาบัยนะกุลลิดะรอญะตัยนิมิอะตุอามิน ระหว่างชั้นที่1ถึงชั้นที่2ใช้เวลาเดินทางขึ้นไปเนี่ย100ปี อัลลอฮุอักบัรพี่น้อง สวรรค์ของอัลลอฮ์จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนพี่น้อง เป็นห้วงหนึ่งที่อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้ให้แก่คนที่ญิฮาด มีทั้งหมด100ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยนะริวายะห์หะดีษบางริวายะห์ บอกว่า มีความยาวมีความห่างไกลกันเนี่ยเดินทางเนี่ย100ปีกว่าที่จะไปถึงสวรรค์อีกชั้นหนึ่งในห้วงหนึ่งของสวรรค์ที่อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้ให้แก่คนที่ญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่าม Bukhari ในตอนท้ายของหะดีษเอาแถมให้นิดนึงนะครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้ ท่านนบีบอกเอาไว้ในหะดีษเดียวกันนี่แหละในตอนท้ายบอกว่าฟะอิดาซะอัลตุมุลลอฮะ ฟัสอะลูฮูอัลฟิรดาอุส ฟะฮุวะเอาซะตุลญันนะฮ์วะฮุวะอาลัลญันนะฮ์วะฟาวกะฮูอัลอารชวะมินฮูตุฟัจจิรุอันฮารินญันนะฮ์ หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่าม Bukhari ท่านนบีบอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายต้องการที่จะขอต่ออัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ ให้ขอต่ออัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ชั้นฟิรดาอุส ฟิรดาอุสเนี่ยคือสวนสวรรค์ชั้นสูงสุด อยู่ตรงกลางของสวรรค์แล้วก็สูงที่สุด สวรรค์ชั้นนี้อยู่ใต้บัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สวรรค์ชั้นนี้แหละแม่น้ำแต่ละสายนั้นจะออกมาจากสวรรค์ชั้นนี้ทั้งหมดเลย นะครับ หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ถูกต้องบันทึกโดยท่านอิหม่าม Bukhari ให้ความรู้แก่เรานะครับว่าสวรรค์ ห้วงหนึ่งของสวรรค์มีทั้งหมด100ชั้น ไม่รู้จะมีกี่ห้วงนะของสวรรค์มีทั้งหมด100ชั้นที่อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้ให้แก่คนที่ทำการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ถ้าจะใช้ระยะเวลาเดินทางนะระหว่างชั้นหนึ่งไปถึงอีกชั้นหนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางถึง100ปี ในหะดีษได้บอกเอาไว้อย่างนี้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของสวนสวรรค์นะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.